ความดัน โลหิตต่ำ
แม่มารีคิดว่าโซแลมันตายเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันตอมใจหรือเปล่าเพราะเราว่ามันไว้เยอะ
เหรอมันโดนของหรือเปล่า
เฮ้ยสมัยเนี้ยของมันไม่มีแล้ว ได้ข่าวแม่หมอบ้างไหม
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ข่าวอะไรเลย
ได้ข่าวว่าถูกขับไล่ไปจากหมู่บ้านของเราอ่ะไม่สบายมาก
เหรอแล้วลิมี่มันอยู่ยังไงล่ะ
ไม่รู้ไม่กล้าเข้าไปดูกลัว จีไม่รู้รถใครมาในหมู่บ้านเรา
ไหนอ่ะ มารีใครเมื่อกี้ เราไม่เคยเห็นที่อยู่ในหมู่บ้านเราเลยอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลีมี่ ลีมี่เอ้ยไปดูสิ ใครมาบ้านเราเนี่ย
อ้าวหนูนี่เอง หนูมันอยู่นี่ได้ยังไงจ๊ะ
ก็บ้านหนูอยู่ที่นี่นี่คะ
หนูแล้วบ้านแม่หมออยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะ
ก็ที่นี่แหละจ้ะบ้านแม่หมอ
ลีมี่ ใครมาหน้าบ้านเรา ฮะ
หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ คนเขาจะมาหาแม่หมอ
ใคร เรามาอยู่ที่นี่ ไม่เห็นมีใครมา เรียกมาดูซิ
น้าองมี เชิญเข้ามาก่อนค่ะ แม่หมอแม่หมอเขามาแล้ว
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นคนที่เอาลูกมาฝากเมื่อสิบสองปีรอมฎอนที่ผ่านมา ฉันขอโทษ ฉันผิดเอง ตอนนั้นฉันไม่มีเงิน ฉันจนจริงๆ ฉันไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าเธอเป็นคน นำลูกมาทิ้ง เธอมีหลักฐานอะไร ที่มายืนยัน ว่าเด็กคนนี้ เป็นลูกของเธอ ฮะ
ฉันจำข้อความในจดหมายนั้นได้
แต่ข้อความในจดหมาย ไม่มีแล้ว ฉันไม่มีจดหมาย ฉันทิ้งไปแล้ว
ใช่จดหมายนี้ไหมแม่หมอ
เจ้าเอามาจากไหนลีมี่ ซอและมันให้เจ้าไว้เหรอ
ใช่แม่หมอ
ซอและ มันช่างรอบคอบจริงๆ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า จดหมายอันนี้ใช่ของเธอหรือเปล่า ฮะ
ใช่ ฉันจำได้เลย นี่แหละคือจดหมายของฉัน
ลีมี่ บุญของเจ้ายังมี นี่แหละ คือแม่ที่แท้จริงของเจ้า นี่แหละลีมี่
นี่แหละลูกของฉัน
ไม่จริง ไม่จริง
เจง ลีมี่ นี่แหละคือแม่ของเจ้า
จริงใช่ไหมแม่หมอ
จริง เด็กคนนี้คือลูกของเจ้า ลีมี่ ลีมี่ นี่แหละ คือแม่ของเจ้า คือแม่ของเจ้าที่แท้จริง เจ้าจงไปอยู่กับเขา เพราะแม่หมอ ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ ลีมี่ เจ้าจงไปอยู่กับแม่ที่แท้จริงของเจ้า แม่หมอไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
ไม่ หนูไม่ไป หนูจะอยู่กับแม่หมอ
ไป
ลิมี่ไปอยู่กับลุงมีนะ
ไปอยู่
ไม่ไม่หนูจะไม่ไปหนูจะอยู่กับแม่หมอ
อยู่ ลีมี่เจ้าต้องไป
ไม่
ต้องไป
หนูจะอยู่กับแม่หมอ
แม่หมอไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหน
หนูจะอยู่กับแม่หมอ
ลีมี่ ไป เชื่อแม่หมอ
ไม่
ไป ไป
ไป
ไปเถอะ
หนูจะอยู่กับแม่หมอ
ไป
ไม่เป็นไรแม่หมอ
ไม่
ตอนนี้ถึงริมี่จะไม่อยากไป ยังไงตอนนี้แม่หมอก็ไม่สบายด้วย จะได้มีคนคอยดูแลแม่หมอนะ ฉันน่ะสิต้องขอบคุณแม่หมอซะอีก ที่ช่วยเลี้ยงดูเขามาจนเติบโตจนขนาดนี้
ยังไง เจ้าก็ต้องเอาเขาไป ให้จงได้ เพราะฉัน คงไม่ไหวแล้ว ที่จะอยู่เลี้ยงดูเขาได้อีก
แม่หมอไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะมาหาแม่หมอกับรีมี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไร ลีมี่พร้อมเมื่อไหร่ ฉันจะให้ไปอยู่กับเธอ เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องห่วง อีกไม่นาน เธอคงได้อยู่กับลีมี่แน่นอน
แม่หมองั้นฉันไปแล้วนะจ๊ะ สลามอะลัยกุม
โชคดี โชคดี
แม่หมอ
โชคดี
ลีไม่ไม่ไป แม่หมอ
เราต้องไป
แม่ ไม่ไม่ไป
เราต้องไปไปหาสิ่งที่ดีๆลีมี่ไปหาสิ่งที่ดีๆ
ลี ไม่ไป ลีไม่จะอยู่กับแม่หมอ